สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาที่ร้านไทยที่ชื่อว่า Mookanda Thai Store อยู่ที่ Nynäshamn ประเทศสวีเดนนะคะ มาชมด้วยกันเลยค่ะว่าอาหารแช่แข็งมีอะไรบ้างนะคะ ราคาก็ย่อมเยาค่ะ ไม่แพง ไปรับชมกันเลยจ้า มีข้าวหลามด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่ แล้วก็ข้าวโพด โอ้ยเดี๋ยวต้องจัดหลายอย่างเรียงคิวก่อน มีขนมด้วยข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง ลอดช่อง บัวลอย งือ อันนี้เรียกอะไรนี่ เหมือนปาท่องโก๋เลย อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นข้าวต้มมัด เขาต้องมัดนะ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นข้าวต้มมัด นี่ขนม มีซาลาเปาด้วยจ้าทุกคน มีเส้นหมี่ มีข้าวเม่า มะพร้าว โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้หมูป่า กุ้งแห้ง อันนี้ก็เป็น หมูนะ เหมือนหมูป่า เนื้อหมูป่านะคะ ของดอง อันนี้เป็น กุนเชียง เท้า ปลาหมึก อันนี้เป็นอะไรเนาะ เหมือนกระเพาะปลาเลยค่ะอันนั้นนะ หรือว่าผ้าขี้ริ้ว มีแหนมจ้า เป็นทั้งลูก เดี๋ยวเราจะเอาไป มีแหนมแล้วก็มีไส้อั่วด้วยนะ นี่ค่ะไส้อั่ว อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเข้า ตู้อบลมร้อน อันนี้ลูกชิ้น มีสารพัดลูกชิ้นเลยจ้า ทอดมันก็มี อันนั้นไส้ นี่ก็ลูกชิ้นจ้ะ อันนี้เป็น ปูสำหรับส้มตำนะคะ เขาใส่น้ำกระเทียมดองอร่อยมากจ้ะปูเนี่ยแนะนำนะคะ ปลาทู ตัวใหญ่ๆงั้นเลย ปลาสลิด ปลาช่อนแดดเดียว ก็ปลาต่างๆ นี่ ปลาน่าจะเป็นปลาบึกปลากดนี่ปลาหมึก ตระกูลปลาหมึกอยู่นี่ เป็นตัว ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยจ้า อันนี้ฝั่งนี้เป็นหอย กุ้ง อันนี้ก็กุ้งตัวใหญ่ โอ้กุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ นี่หอยนางรมเจอแล้ว หอยนางรมแช่แข็งจ้า เดี๋ยวต้องเอาไป ทำหอยทอด อันนี้ปูม้า ครับบะ อันนี้ปลาหมึกเป็นตัวๆน่าสนใจนะคะเนี่ย อันนี้หนวดปลาหมึกเพื่อนๆ นี่หนวดปลาหมึก อันนี้ปลาดุก นี่น่าจะเป็นปลานิลตัวใหญ่มากเลยจ้ะ นี่เป็นจระเม็ด นี่แหละปลาทู เดี๋ยวมาเอาปลาทู ตรงนี้ก็เป็นเกี๊ยวซ่านะคะ มีหลายชนิดมากๆเลยค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลยจ้า ก็จะมีวิธีทำรับประทานนะคะ บอกเราด้านหลังถุงนะคะ ก็ท่านใดอยู่ใกล้ก็ไปเลือกสรรได้เลยจ้า เมนูนี้ชาวต่างชาติก็นิยมรับประทานนะคะ และตรงนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะทอดค่ะ หรือว่าวัวรูรา ชาวสวีเดนนิยมมากๆเลยค่ะ ที่เป็นแผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็ห่อไส้นะ อันนี้เป็นแผ่นสำหรับห่อค่ะ อันนี้ห่อแล้วจะแช่แข็ง ฝรั่งก็นิยมมาซื้อไปทอด ทานกับน้ำจิ้มค่ะ ส่วน ตรงนี้เป็นที่เห็นเขียวๆเป็นใบตองแช่แข็งนะคะ ตรงนี้เราไม่แน่ใจน่าจะเป็น ปาท่องโก๋หรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นซาลาเปาค่ะ ก็ไปอุ่นร้อนก็ทานได้เลย นี่เป็นสาหร่ายจ้า น่ากินทั้งนั้นเลย ดูตามรูปภาพเลยนะจ๊ะ บางชนิดเราก็ไม่รู้จักชื่อจ้า แล้วก็มีกุ้งชุบแป้งทอดด้วยนะคะ เราว่าจะซื้อมา ทอดให้ลุงฝรั่งทาน อันนี้ก็เป็นอาหารส่วนมากมาจากเมืองจีนเยอะอยู่นะคะ มาจากประเทศจีนนะคะ อาหารเขาน่ารับประทานมากๆเลยจ้า อันนี้เป็นกุ้งทานเป็นซาชิมิได้เลยจ้า มีขนมชนิดใหม่ๆมานะคะ อันนี้เป็น ขนมโมจิจ้าทุกคน มีหลายไส้เลยค่ะ ท่านใดชอบทานโมจินะเราคนนึงล่ะ เดี๋ยวต้องจัดคิวรับประทานค่ะ หลายอย่างมากๆเลยค่ะ ก็กล่องละ100กว่าบาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ วันนี้เราก็ได้ทุเรียนไปรับประทานค่ะ เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ